เดี๋ยวนี้เนี่ยเส้นแบ่งระหว่างโลกของคนกับโลกของสัตว์ป่ามันเริ่มจางลงทุกทีนะครับ และพอเป็นแบบนี้การเจอกันซึ่งซึ่งหน้ามันก็บ่อยขึ้น และบางทีมันก็น่ากลัวแบบไม่ทันตั้งตัวเลย ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ มีนักเดินป่าคนหนึ่งกำลังชิลๆกับธรรมชาติเลย แต่จู่ๆก็ไปเจอกับหมูป่าตัวเบ้อเร่อเข้าจังๆ ในระยะที่แบบหายใจรดต้นคอกันได้เลย เขาเล่าว่าตอนนั้นน่ะเหมือนโลกหยุดหมุนไปเลยครับ หรืออีกเรื่องหนึ่งเป็นคุณพ่อที่พาลูกสาวตัวเล็กๆ อายุแค่ 4 ขวบ ไปเดินป่าที่ออสเตรเลีย แล้วคิดดูสิครับ จู่ๆก็มีงูสีน้ำตาลตัวเขื่องโผล่พรวดขึ้นมา ห่างจากลูกสาวไปแค่ไม่กี่เซนเองนะ อ้าปากเห็นเขี้ยวชัดเลย เป็นงูพิษที่อันตรายสุดๆ ของที่นั่นด้วย แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่แบบฟังแล้วขนลุกเลย คือเดินเดินอยู่เลี้ยวโค้งปุ๊บ เจอเงาดำทะมึนของหมีกริซลี่อยู่ข้างหน้า แล้วแสงจากไฟฉายคาดหัวเนี่ย มันไปสะท้อนเข้ากับตาของหมีพอดี โห เรื่องพวกนี้มันน่ากลัวจริง ๆ นะครับ แล้วมันก็ทำให้เราต้องมาคิดถึงคำถามสำคัญข้อหนึ่ง คำถามที่ว่าก็คือ ถ้าเราต้องไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นบ้าง เจอสัตว์ป่าแบบจังๆ ไม่ได้นัดหมายเนี่ย เราควรจะทำยังไงดี โอเคครับ งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่ากฎเหล็กพื้นฐานที่ใช้ได้กับสถานการณ์ส่วนใหญ่เนี่ย มันมีอะไรบ้าง จุดที่สำคัญมากๆ เลยนะครับ คือสัญชาตญาณแรกของเราเนี่ย ส่วนใหญ่มันผิดหมดเลย คือพอเราตกใจปุ๊บเราอยากจะวิ่งหนีใช่ไหมครับ แต่การทำแบบนั้นน่ะมันไปกระตุ้นสัญชาตญาณนักล่าของสัตว์ทันทีเลยนะ หรือการกรีดร้องเนี่ยมันก็เหมือนกับเราป่าวประกาศว่าฉันคือเหยื่อที่กำลังเจ็บอยู่นะ การทำตามสัญชาตญาณพวกนี้บอกเลยว่ามีแต่จะทำให้เรื่องมันแย่ลง เพราะฉะนั้นนี่คือกฎ 3 ข้อที่สำคัญที่สุด แล้วก็อาจจะขัดกับความรู้สึกของเรามากที่สุดด้วย แต่จำไว้เลยนะครับ นี่แหละคือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เรารอด เอาละครับ ทีนี้เรามาลงลึกในรายละเอียดกันดีกว่า เพราะว่าเจอสัตว์แต่ละชนิดเนี่ย วิธีรับมือมันก็ไม่เหมือนกัน มันมีคำคล้องจองของฝรั่งเกี่ยวกับการเจอหมีที่เขาพูดกันบ่อยๆ นะครับ ถึงมันจะดูเป็นสูตรสำเร็จไปหน่อย แต่จริงๆ แล้วมันก็มีส่วนถูกอยู่เหมือนกัน นั่นก็คือกลยุทธ์มันต้องปรับไปตามสถานการณ์นั่นเอง ตรงเนี้ยแหละครับที่น่าสนใจมาก คือคำแนะนำมันต่างกันสุดขั้วเลย ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าจิตวิทยาของหมีมันไม่เหมือนกันไงครับ หมีดำเนี่ยส่วนใหญ่มันมีพฤติกรรมแบบนักล่า คือมันมองเราเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นเราต้องสู้กลับให้มันรู้ว่าเราไม่ใช่เหยื่อที่กินง่าย ๆ แต่สำหรับหมีกริซลี่ การโจมตีของมันมักจะเป็นการป้องกันตัวมากกว่า เช่น ป้องกันลูกหรืออาณาเขต การแกล้งตายก็เลยเป็นเหมือนการส่งสัญญาณว่า โอเค โอเค ฉันยอมแล้ว ไม่เป็นภัยคุกคามแล้วนะ ส่วนถ้าเจอพวกเสือหรือสิงโตภูเขา กลยุทธ์หลักเลยคือการข่มครับ ต้องเข้าใจว่าสัตว์พวกนี้เป็นนักล่าที่ฉลาด มันจะประเมินความเสี่ยงก่อนเสมอ มันมองหาเหยื่อที่ดูอ่อนแอและวิ่งหนี ดังนั้นการทำตัวให้ใหญ่เข้าไว้ ส่งเสียงดัง ๆ มันคือการทำลายภาพเหยื่อในหัวของมัน ทำให้มันคิดว่า เอ๊ะ สู้กับเจ้านี่อาจจะไม่คุ้มนะ อาจจะเจ็บตัวได้ แล้วมันก็จะลังเลไปเอง ทีนี้มาถึงสถานการณ์ที่แย่ที่สุด คือถ้าโดนงูกัด ขั้นตอนพวกนี้สำคัญมากๆ นะครับ สิ่งแรกเลยคือต้องอยู่นิ่ง ๆ ให้มากที่สุด เพราะการขยับตัวจะทำให้เลือดสูบฉีดเร็ว พิษมันก็จะกระจายเร็วขึ้น จากนั้นพยายามจำให้ได้ว่างูหน้าตาเป็นยังไง สีอะไร รูปร่างแบบไหน ข้อมูลนี้สำคัญมากตอนไปหาหมอ เพื่อให้เขาให้เซรุ่มได้ถูกตัว แล้วก็รีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด ที่สำคัญมากๆ เลยนะครับ ห้ามกรีดแผล ห้ามใช้ปากดูดพิษเด็ดขาด เพราะนอกจากจะไม่ได้ช่วยอะไรแล้ว ยังเสี่ยงติดเชื้อเพิ่มอีกด้วย แต่แล้วถ้าป่าที่เราพูดถึงเนี่ย มันดันเป็นใจกลางเมืองที่เราอยู่ล่ะครับ แล้วสัตว์ที่เราเจอก็ไม่ได้หลงมาจากไหน แต่มีคนเอามาเลี้ยงเองเลย จะทำยังไง ปัญหาสัตว์ป่าในเมืองเนี่ยเป็นเรื่องที่เจอกันทั่วโลกเลยนะครับ แล้วแต่ละที่ก็มีวิธีจัดการต่างกันไป สำหรับในบ้านเราเนี่ยก็มีกฎหมายที่พูดถึงเรื่องนี้ตรงๆ เลย โดยเขาจะแบ่งสัตว์บางชนิดเป็นสัตว์ป่าควบคุมชนิด ก ก็เพื่อจะจัดการกับความเสี่ยง จากการที่มีคนเลี้ยงสัตว์แปลกๆ ที่อันตรายไว้ในที่ที่มีคนเยอะๆ นั่นแหละครับ แล้วก็อย่างที่เห็นเลยครับ นี่ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงตัวเล็กตัวน้อยนะ แต่ในลิสต์เนี่ยมีสัตว์นักล่าที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอยู่ด้วย แล้วเพื่อให้เห็นว่าเรื่องนี้เขาจริงจังกันแค่ไหน โทษของการไม่ไปแจ้งครอบครองสัตว์พวกนี้ก็คือหนักมากนะครับ มีโทษจำคุกสูงสุดถึง 1 ปีเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีโทษปรับอีกสูงสุดถึง 100,000 บาท ซึ่งมันก็เป็นเหมือนข้อความที่ชัดเจนจากภาครัฐเลยนะครับว่า การเอาสัตว์อันตรายมาไว้ใกล้กับผู้คนเนี่ย เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้เด็ดขาด ดังนั้นนะครับ ประเด็นสำคัญที่สุดเลยก็คือ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนจากความขัดแย้งมาเป็นการอยู่ร่วมกันให้ได้ เราก็ต้องเริ่มจากการเข้าใจความรับผิดชอบของตัวเองก่อน วลีนี้คมคายแล้วก็ทรงพลังมากครับ มันหมายความว่า หมีตัวไหนก็ตามที่ได้เรียนรู้ว่าอาหารจากมนุษย์มันหาง่าย สุดท้ายแล้วมันก็จะกลายเป็นสัตว์ที่อันตรายแล้วก็ต้องถูกกำจัดทิ้ง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากจริง ๆ สุดท้ายนี้ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆ ที่เราทุกคนเอาไปใช้ได้จริงเลยนะครับ ซึ่งมันก็บอกเราว่าจริง ๆ แล้วการป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องอันตรายๆ ขึ้นเนี่ย มันมักจะเริ่มที่หลังบ้านเราเองนี่แหละครับ และท้ายที่สุดแล้วนะครับ การเผชิญหน้ากันระหว่างคนกับสัตว์ป่า มันก็บีบให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามที่ใหญ่กว่านั้นว่า จริง ๆ แล้ว ที่ทางของเราในโลกธรรมชาตินี้ มันอยู่ตรงไหนกันแน่